โอ้กะดู มือดูแขนดู แขนผมกับปลาอุ้ย ดูแขน อะไรครับ <laughs> ตากล้องจะพุ่งใส่ตากล้องนะครับ ใหญ่มากอะแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาเห็นชัดๆอะ เอาละครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาดูปลาผมนะครับที่หลังจากที่ห่างหายไป2 ปีนะครับ ผ่านมา2 ปีนะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับมีทั้งปลาที่ยังอยู่แล้วก็ปลาที่หายไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเพราะว่ามีหลายคนนะครับอยากจะทราบว่าปลาผมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับตัวแรกครับ alligator ของผมมันไม่ได้ยาวขึ้นนะครับแต่ว่า มันใหญ่ขึ้นครับมันอ้วนครับแต่มันไม่ยาวครับดูครับ โอ้ มันหนาขึ้นมาเลยครับแต่ว่ามันไม่ได้ยาวขึ้นครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูปลาตัวอื่นๆที่เหลือกันนะครับตอนนี้ผมกำลังเอาน้ำออกนะครับเพื่อที่จะได้เห็นปลากันชัดๆนะครับเนี่ยมาดูบ่อข้างๆนี่ครับอันนี้บ่อข้างๆบ่อนี้นี่กำลังเอาน้ำออกนะครับ ดูครับบ่อนี้ นี่แล้วก็บ่อทางนู้น บ่อทางนู้นจะเป็นปลาปอดนะครับปลาปอดผมย้ายแล้วนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูปลาทีละตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอให้น้ำแห้งก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าน้ำแห้งปุ๊บเดี๋ยวเราจะพาไปดูปลาครับ alligator นี่เปลี่ยนง่ายครับอยู่ตัวเดียวครับอีบอกไอ้นี่มาดูบ่ออาบาบาครับ บ่ออาบาบาผม เรียบร้อยเลยครับอาบาบาตายไปเรียบร้อยแล้วโอ้โหเสียดายมากเลยตัวนี้นี่รักมากเลย มันตายเพราะว่าบ่อมันร้าวครับแล้วพ่อผมย้ายอาบาบามาอยู่กับ alligator ครับ เรียบร้อยครับไอ้สองตัวนี้อยู่ด้วยกันกัดกันตายครับ alligator รอดครับเพราะว่าเกล็ดมันแข็งมากเลยครับ โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูปลาตัวอื่นบอกหลายรอบแล้ว โอเคครับ <coughs> ตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองครับไอตัวนี้นี่ลูกรักเหมือนกันครับตัวนี้ มันไปใหญ่ตอนไหนผมก็ยังไม่แน่ใจนะ มันใหญ่มากอะเดี๋ยว ผมกลัวมันกัดมากเลยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้นะครับ ปลาปอดนะครับ มันโตขึ้นจากเมื่อก่อนเนี่ยเยอะมากเลยครับดู จะมันขึ้นข้างบน โอ้ยมันขึ้นไม่ได้ เดี๋ยวค่อยๆอุ้ม หัวมันนี่อันตรายเหมือนกันนะครับ โอ้มันใหญ่กว่าขาไปแล้วมั้งครับเนี่ย ดูตัวปลากับตัวขาผม โอเคครับอันนี้น่าจะเห็นชัดอยู่มั้ง ชัดไหมครับ โอเค โอ้นี่ครับ ตัวที่สองของเราครับปลาปอดครับ ตัวนี้นี่ผมซื้อมานี่ตัวนิดเดียวเองครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวอะไรกัดนะครับ หางเหิงนี่แหว่งหมดเลยครับ โอเค ตัวนี้เป็นตัวที่ผมรักมากเลยนะครับ อาหารนี่ผมให้กิน อกไก่นะครับอันนี้เป็นอกไก่จะกินอกไก่เป็นหลัก ครับ ปลาปอด ตัวที่สองลายสวยมากครับ อายุนี่ก็5 ปีแล้วมั้งครับ ตัวนี้ ดูเหมือนไม่ใหญ่นะแต่มันใหญ่กว่าขาไอ้ กว่าแข้งผมไปแล้วนะ ดู มันบังเท้าผมมิดเลยนะ นี่ครับอันนี้เป็นตัวที่สองของผมนะครับ ปลาปอดครับ ใหญ่มากอะ ดูความยาว โหกะดู มือดูแขนดู แขนผมกับปลาอุ้ย ดูแขน เล็กไปเลย โอเคครับเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับตัวนี้เดี๋ยวให้มันลงน้ำก่อน โอเคปลาปอดอันนี้นี่80 เซนได้แล้วครับเพราะว่าบ่อเนี้ย ความกว้างของบ่อเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางมัน80 เซนครับ ความยาวมัน ก็จากหัวถึงหางนี่ก็ เกินบ่อครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะล้างให้มันสะอาดสะอาดกว่านี้ก่อนนะครับน้ำมันยังขุ่นอยู่ครับ โอเคตัวที่สองครับ ปลาปอด เดี๋ยวเรามาแวะดูปลาปลาอะไรมาตะภาพกันสักหน่อยนะครับอันนี้เป็นตะภาพครับอันนี้ผมเลี้ยงมานานแล้วนะไอคลิปที่แล้วผมไม่ได้เห็นไอบ่อเนี้ยเคยเป็นบ่อปลาปอดนะผมย้ายปลาปอดออกเอาตะภาพมาใส่แทน นี่ครับอันนี้ผมเลี้ยงมาตั้งแต่ ตัวเล็กๆเองนะแต่มันไม่ได้เล็กขนาดนี้นะตัวประมาณ ฝ่ามือแต่ตอนนี้มันใหญ่ขึ้นประมาณ โอ้ใหญ่กว่าฝ่ามือเยอะเลยอันนี้เป็นตะภาพเผือกนะครับ นี่ครับ สวยเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันไปอยู่ตามคลองแล้วคนจับได้นี่โอ้ นี่ครับตะภาพครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นตะภาพญี่ปุ่นเหรอตะภาพอะไรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แต่มันเป็นแบบเผือกนะครับ ถ้ามันเป็น ถ้ามันไปเจอคนมาเจอตามคลองนี่สงสัยนี่จากสีเหลืองน่าจะกลายเป็นสีขาวครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูปลาอื่นต่อนะครับนี่ครับตะภาพผม ปีที่แล้วไม่ได้ให้ดูครับไอ้2 ปีที่แล้วไม่ให้ดู เดี๋ยวไปดูไอ้ตัวอื่นต่อโอเคครับ น้ำปลาปอดน้ำใสแก้วอะไรนั่น นะครับ ต่อไปมาดูบ่อหลักนะครับ ไอ้บ่อนี้นี่เมื่อก่อนนี่มันมีช่อนงูเห่าเลยนะครับ แต่ตอนนี้ช่อนงูเห่าไม่อยู่แล้วนะครับ มันน่าจะกระโดดออกตอนหน้าฝนครับ ตอนจังหวะคือผมย้ายไปอยู่บ่อไปอยู่บ่อนู้นนะครับ แต่ว่า มันน่าจะกระโดดออกตอนหน้าฝนครับ แต่ที่โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับปลาแรดครับ ดูนะครับ มันอุ้มไม่ได้นะ มันใหญ่เกินที่จะอุ้มแล้วนะครับ ตอนนี้ แล้วใช้สวิงตักก็ไม่ได้ครับเลยสวิงขาดครับ ดูครับ อันนี้ปลาแรดนะครับ ใหญ่มากอุ้มไม่ได้แล้วครับตอนนี้ ปลาแรดผมมีอยู่5 หรือ 6 ตัวเลยครับนี่ครับปลาแรด กี่โลไม่รู้เนี่ย5 โลได้แล้วมั้งครับ ผมนี่เป็นพวกกะขนาดปลาไม่ถูกนะโอ้ยเจ๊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  ว่าแล้ว อันเนี้ยปลาแรดโตขึ้นเยอะมากเลย ต่อไปนะครับ เปคูครับ เอา เปคูเผือกก่อน จะมีเปคูเผือก ก็ โตขึ้นเยอะมากเลย คือปกติบ่อนี้ผมจะไม่เอาน้ำออกเยอะขนาดนี้นะ แต่ที่ผมเอาออกมาเยอะขนาดนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเห็นปลาผมว่ามันโตขึ้นขนาดไหน โอเคครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่เปคูครับ เปคูเผือกโอ้สงสัยได้เห็นแค่นี้เลยครับ ต่อไป เปคูมีอีกนะ ผมเสียวมากเลยนะมันมีไอตัว ดุดุมีอะไรดุดุไหม มีตัวอะไรดุดุเยอะในนี้ไหมเนี่ย เออนี่เปคูดำใช่ไหมใช่ใช่ใช่ นี่ไอตัวนี้ดำ ดำจริงๆดำจนมองไม่เห็นเลยผมก็เสียวฟันเปคูเหมือนกันนะครับ นี่ อันนี้เปคูดำ แล้ว โอ้ยมันอยู่ไม่นิ่งเลย อุ้ย เหมือนผมกวนปลาอีกแล้วอ่ะ อันนี้เปคูดำครับโอเคนี่ละ มัน สนุกไม่นิ่งครับ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเห็นไหม <laughs> เอาไปทำภาพช้าได้ไหม <laughs> แล้วก็ปลาคาร์ฟนี่น่าจะนิ่มนวลอยู่ นี่มันดูใหญ่อยู่นะครับนี่ปลาคาร์ฟตอนดูรวมๆเนี่ยดูไม่ค่อยใหญ่นะ แต่ผมมาดูแยกๆเดี่ยวๆเนี่ยตัวใหญ่อยู่ครับอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ก็เปคู อันนี้อะไร อันนี้นวลจันทร์ เดี๋ยวผมให้ดู ปลาหมอ เป็นปลาหมอที่ตัวใหญ่มากแล้วมันเป็นปลาหมอนานะครับมันไม่ใช่ปลาหมอ ชุมพรหรือปลาหมออะไรพวกนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูกดหยุดกันเลย มาเดี๋ยวเรามาหาปลาหมอนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเห็นนะเพราะมันแบบ ส่วนใหญ่อะเวลาเราเห็นปลาหมอตัวใหญ่มันเป็นหมอชุมพรหมอนู่นหมอนี่ โอ้ยอ้าวจะตักปลาหมอโอ้ยโดนได้2ตัวเลยนี่ไทเกอร์ครับ ไทเกอร์ผมอ้าวไปแล้วเอาไม่เป็นไรได้ปลาหมออยู่ครับได้ปลาหมออยู่ อันเนี้ยผมภูมิใจนำเสนอมากเลย เพราะว่า มันเป็นปลาหมอไทยนะครับ หมอไทยธรรมดาหมอในนาเนี่ยนะครับเนี่ย ปลาหมอในโอ๊ย เดี๋ยวให้ดูนี้ เป็นหมอในนาที่ผมแบบ ตกเบ็ดมาเฉยๆนี่แหละแล้วก็เอามาใส่บ่อแล้วมันเป็นรุ่นแรก ดูความใหญ่ของมัน มันใหญ่เหมือนแบบปลาหมอชุมพรที่เขาเลี้ยงกันผมจะบอกว่าอายุของมันเนี่ย อันนี้มีหลายตัวนะครับมี 7-8 ตัวต้องอยู่ในบ่อเนี่ยแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นมันจับตัวยากครับ อายุของไอ้หมอตัวเนี้ย อายุเท่ากับบ่อปลาผมนะ คือจังหวะที่มีปลาผมตายไปรอบนึงเนี่ยที่ตายยกบ่อที่ติดเชื้อเนี่ยไอ้พวกนี้มันไม่ตายครับ ปลาหมอพวกนี้น่าอายุประมาณน่าจะ 8-9 ปีหรือไม่ก็10 ปีแล้วครับเนี่ย เป็นปลาหมอที่ตัวใหญ่มากครับ หมอนานะครับไม่ได้หมอที่ถูก ทำให้มันใหญ่หรือเป็นหมอแปลงเพศหรืออะไรนะครับเนี่ยนี่หมอนาจริงๆนะสาบานเลยให้ปลาตายหมดบ่อเลยอะถ้าไม่ใช่อะ จริงๆนะเป็นหมอนาแล้วมันมีอยู่ 7-8 ตัวครับแต่ว่าสามารถตักให้ดูได้1ตัวแต่เมื่อกี้เห็นไทเกอร์ไหมครับ ไทเกอร์เนี่ยโตจากเมื่อก่อนเยอะมากเลยเดี๋ยวหาตัวมันก่อนเมื่อกี้มันอยู่บ่อนี้ เมื่อกี้ตัดโดนไทเกอร์เฉย เห็นไหมโอ้ยโดนอีกแล้วโอ้ยตักง่ายจังเลย นี่ครับไทเกอร์ครับ โตขึ้นเยอะมากเลยเห็นไหมครับ เนี่ยเดี๋ยวเสียวเงี้ยง โอ้เมื่อไหร่มันจะหมดแรงเนี่ย หมดแรงทีเถอะ หมดแรง อ่ะ มันไม่ยอมหมดแรงครับ เงี้ยงมันน่ากลัวมากเลยครับไทเกอร์ โอ้เห็นใช่เปล่าไม่รู้เดี๋ยวเอาใหม่ คือมันเป็นไอตัวเดียวที่เงี้ยงมันแหลมจัดๆอ่ะนี่ โอเค ได้น่าจะได้แค่นี้แหละเออมันไม่ยอมนิ่งอ่ะ แล้วเงี้ยงมันแหลมมากอ่ะโอเคไทเกอร์ผม ได้เท่านี้แหละผมไม่กล้าจับมันใกล้ๆเงี้ยงมันแหลมมากเลย นี่ครับไทเกอร์ครับโตขึ้นเยอะมากครับจากที่คลิปที่แล้วเมื่อ2 ปีที่แล้ว ครับแล้วก็ลายสวยมากครับดูครับ มันกินก็คือผมให้อาหารก็คือดูเงี้ยงดูเงี้ยง โอ้ย ผมว่า ปล่อยมันดีกว่า โอเคผมจะไม่ยุ่งกับไทเกอร์แล้วเอาเป็นว่าจากที่เห็นเมื่อจาก2 ปีที่แล้วนะมันโตขึ้นเยอะมากเลยครับแล้วตัวต่อไปครับปลาดุก เดี๋ยวให้ดูปลาดุก ปลาดุกอยู่ไหนวะ ปลาดุกนี่ ใหญ่มากอะแต่ว่า อยู่ไหนเนี่ยตักไทดุกเจอไทเกอร์เปล่าวะ เอ้าโอ้โห ใบไม้ตักใบไม้ทิ้งด้วย เดี๋ยวโอกาสตักใบไม้ทิ้งเลยครับ หาปลาดุกไม่เจอครับ เดี๋ยวขอตักใบไม้ทิ้งก่อน นี่ ใส่ทิ้ง เนี่ยปลาดุกว่ะ หาปลาดุกก่อน พยายามหาปลาดุกก่อน คือผมไม่อยากเปลี่ยนจนน้ำแห้งสนิทครับเพราะว่าถ้าแห้งสนิทแล้วปลามันอยู่ไม่ได้ครับ ปลามันอยู่ไม่ได้นี่มันจะช้ำครับแต่ละตัวดูปลาแรด เฮ้ยปลาดุกนี่หาตัวไม่เจอ ผมหาตัวปลาดุกไม่เจอครับ แต่ผมก็ไม่กล้าล้วงลงไปอ่ะผมกลัวไทเกอร์อ่ะ ไทเกอร์นี่ อันนี้อะไรอีกอ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ก็เปคู ไล่ไปอยู่บ่อนู้นให้หมดเลย เดี๋ยวผมพาหาปลาดุกครับ มันอยู่ในนี้แหละปลาดุกมันจะไปไหนได้ ไอ้ดุกออกมาให้เห็นหน้าสักตัวโอ้นี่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  เดี๋ยวผมไล่ตัวอื่นให้ไปบ่อนู้นก่อน นี่ปลาดุกนี่ใหญ่มากอ่ะแต่มันเป็นดุกรัสเซียนะ อุ้ย ใช่ไหมน่ะใช่แล้วล่ะ ไปนู่นแล้วครับปลาดุก บ่อปลาอ่ะมันไปนู่นหมดเลย ไอ้ดุกอยู่นี่อีกสักตัวไหม อันนี้ก็เปคู จะทำแห้งสนิทก็ไม่ได้ครับอย่างที่บอกครับถ้าแห้งสนิทนี่ปลามันอยู่ไม่ได้ เป็นปลาครับ โอเคเป็นการก่อกวนปลาในรอบ2 ปีนะครับปกติอย่างที่บอก ผมไม่เปลี่ยนแบบนี้นะ ผมจะเปลี่ยนแค่บ่อกรองนะครับผมจะเปลี่ยนแค่บ่อกรองอันนี้ เพราะว่าระบบน้ำผมคือ ดูดนี่ขึ้นบ่อกรอง ต่อตามท่อนี้มา ลงบ่อ alligator จากบ่อ alligator เนี่ยมันก็ต่อลงไป บ่อข้างหลังครับ บ่อข้างหลัง มาลงตรงนี้ ลงมาหาปลาปอด พอลงมาหาปลาปอดปุ๊บค่อย ลงมาตรงนี้ใหม่ก็คือมันผ่านกองมาเยอะมากกว่าจะมาถึงตรงนี้แต่ตอนนี้ ผมกวนปลาสุดๆเลยแล้วปลาดุกนี่ดื้อมากเลยไม่ยอมให้จับเมื่อกี้ไม่รู้ว่าถ่ายเห็นหรือเปล่ามันเห็น แวบๆอะแต่ผมไม่กล้าล้วงอะผมกลัวไทเกอร์อะ ไม่เจออะ อยากให้ทุกคนเห็นปลาดุกมากเลย ไอ้ดุกเนี่ยมันเป็นเจ้าพ่ออยู่นี่แหละตัวใหญ่มากเลยนะ แต่มันไม่เห็นอะ เอ้ยดุกจ๋า อุ้ยโอ้โหปลาแรดช้ำหมดเลย ไปก่อนนะไปก่อนไปกวนรอบเดียวรอบเดียวเดี๋ยวไม่กวนละ หาปลาดุกก่อนนี่ ไปข้ามไปฝั่งนู้น เดี๋ยวผมหาปลาดุกนะครับเดี๋ยวผมหาปลาดุกเจอให้เจอ ปลาดุกจ๋า ทำไมปลาดุกกลายเป็นปลาแรดหมดเลยเนี่ย ดูปลาแรดตัวใหญ่ๆนั่นเลย อันนี้เป็นปลาชุด2นะเมื่อก่อนผมเคยเลี้ยงไอ้ก่อนหน้าไอ้ชุดนี้อยู่นะ ไอ้ชุดนั้นนี่ผมเลี้ยงทั้ง red tail เลี้ยงทั้ง tiger เลี้ยงโอ้โหเยอะกว่านี้ครับแต่พวกนั้นนี่ตายหมดเลยอโลวาน่าผมก็เลี้ยง ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วผมจะเหลือชุดนี้ไว้แล้วก็ผมก็ไม่ซื้อมาเพิ่มแล้วนะ มันก็ไอ้พวกนี้ถ้าตายก็ถามว่าตายไหมตอนนี้ที่ไม่อยู่อีกตัวหนึ่งก็คือ อะไรนะออสการ์เสียดายมากเลยออสการ์ผมนี่ตัวใหญ่มากเลยตัวพอๆกับปลานิลละ ใหญ่แบบใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะออสการ์นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่อยู่ละ โอ้สงสัยครับ หาดุกไม่เจอครับ มันเป็นปลาที่ หลบเก่งอ่ะ โอเคเดี๋ยวค่อยหาทีหลังเดี๋ยวผมหาปลาดุกก่อนถ้าหาเจอแล้วผมจะให้ดู เฮ้ยตัวนี้แรดเขี้ยว มีแรดเขี้ยวหนึ่งตัวแล้วครับนี่อันนี้ตัวนี้เป็นแรดเขี้ยวตัวไม่โตเลยดูฟันดูปากมันนี่มีเขี้ยวด้วยเห็นไหมครับมันจะมีความแตกต่างจากแรดปกติ แต่ว่ามันตัวไม่โต มันตัวเท่านี้ตั้งแต่ผมได้มาแล้วมันก็ยังตัวเท่านี้มาเรื่อยๆคือไอ้ตัวเนี้ยเจ้าของเก่าเขาตายครับ เจ้าของเก่าตายก็เลยเอามาให้ผม ก็เลยกลายเป็นผมเลี้ยงต่อไปเลยมัน ไม่มี นี่ผมเห็นมันว่ายมาอยู่นะปลาดุก เอาล่ะถ้ามันไปหมดอย่างนี้เดี๋ยวมันต้องเห็นปลาดุกนะครับ เอาไทเกอร์อีกแล้วไทเกอร์อีกแล้ว ไปอยู่ฝั่งนู้นไทเกอร์ถ้ามึงไปฝั่งนู้นกูจะค่อยมีใจมีความกล้าในการ จับปลาดุกหน่อยไปนู่น เรียกไทเกอร์ครับเนี่ยมันแหลมมากเลยดูแล้วมันติดสวิงเลยอะดู อะไรครับ <laughs> ตากล้องจะพุ่งใส่ตากล้องนะครับ ดูไทเกอร์ครับ โตขึ้นเยอะมากเลยนะ ไปอยู่นู่นละโอเคผมค่อยสบายใจหน่อย ตอนนี้ไทเกอร์อยู่ฝั่งนู้นละผมกล้าล้วงละ ผมไล่ตัวอื่นไปนู่นก่อนไปฝั่งนู้นให้หมด ฝั่งนู้นให้หมด เจอครูด้วยโอ้โหนี่ตัวครูดำ โอ้โหไปนู่นเลยโอ้ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จริงใหญ่จริง นี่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 โอ้ปลาดุกครับดูนะครับ ดูนะครับ ได้หัวมาแล้วครับ โอ้โห มันมีสองตัวปลาดุกตัวนึงใหญ่ตัวนึงก็ใหญ่แต่มันมีสองตัวที่ใหญ่ไม่เท่ากัน มันมีตัวใหญ่กว่าครับนี่นี่ปลาดุก มันเป็นดุกรัสเซียนะครับเดี๋ยว มันจับไม่ได้ไปก่อนนะ ไปรถไปโค นี่ผมพยายาม จะจับหัวมันนะ แต่มันก็คือเงี้ยงปลาดุกกับเงี้ยงไทเกอร์นี่ช่างแตกต่างครับเงี้ยงปลาดุกมันไม่ได้คมนะครับยิ่งตัวใหญ่เงี้ยงมันยิ่งไม่คมครับนี่ครับปลาดุก นี่ ใหญ่มากอะแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาเห็นชัดๆอะ น่าจะใหญ่ที่สุดในบ่อแล้ว ไม่น่าจะมีใหญ่กว่านี้ดุกแล้วไปแล้วโอ้ยเรียบร้อยไม่ทันเห็นอีกแล้ว โอเคไม่เป็นไรครับ สำหรับบ่อปลาผมนะครับเนี่ยก็น่าจะให้เห็นประมาณนี้ก็คือผ่านมา2 ปีเนี่ยมันโตขึ้นเยอะเลยครับในแต่ละตัว ทั้งปลาแรดทั้งปลาดุกทั้งไทเกอร์ไอ้ที่หายไปก็จะมีอาบาอาบานี้โอ้โหเสียดายสุดเลยเสียดายที่สุดเลยนะคือมันเลี้ยงไม่ยากแต่มันตายเพราะว่าเกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนี้หน่อยแล้วก็ ช่อนงูเห่านี่จะกระโดดออก ออสการ์นี่ตายเพราะน็อกน้ำครับเนี่ยแต่พวกนี้ยังอยู่ได้อยู่ โอเคผมขอเลิกกวนปลาละโอเคครับสำหรับทริปบ่อปลาผมนะครับผ่านมาอีก2 ปีครับ มีอะไรให้เห็นอีกก็คือมันก็เห็นเหมือนเดิมแหละแต่ว่าปลามันโตขึ้นเยอะเลยครับครับผม ไว้พบกันใหม่ในอีกกี่ปีข้างหน้าค่อยว่ากันอีกทีครับครับครับผมครับสวัสดีครับ ทุกคนเห็นปลาดุกไหมครับ <coughs> นี่ครับอยู่ใกล้ๆกับไทเกอร์ครับไทเกอร์ว่ายเข้าไปข้างๆปลาดุกแล้ว นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่เห็นปลาดุกเดี๋ยวมันคาใจครับข้างหลังปลาดุกเป็นปลาหมอนะครับฝูงปลาหมอ ฝูงปลาหมอนาเรานะครับ โอเคครับ เข้าไปใกล้ๆเลยนะมันจะว่ายหนีไหมเนี่ย ปลาดุก อีกข้างๆก็มีดุกเผือกด้วยนะครับ ปลาหมอ ไทเกอร์ โอเคคลิปผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ